สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ได้เวลาเช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับ พี่น้องครับ
เช็คหนึ่งสองสาม
อุ๋งอิ๋งอยู่ทั้งหันแล้วครับพูดเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปหา
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพ่อมอดคะ
ห่วยบุตรเอ็มร้อยคือคึกคักเท่าไหร่มื้อนี้
เศร้าไร
ฮะ
เศร้าไรแต่ว่ามันเองคัดแต่คนงามๆมาก
แม่นจะผู้สาวหลายอีหลี เออ แบบเลิศ
แม่นแนมไปก็มีแต่หุ่นดี
ไปท้ายแล้วหลายคลิปแรก
ไปไม่แต่ผู้บ่าวไว้อยู่ค่ะ
เออ ไปอันไม้ผู้สาว
สวัสดีค่ะ
ปวดล่ะ
พ่อแม่ FC ค่ะผู้ใดอยากได้เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะคะหรือแบรนด์น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
อยู่ใส่อยู่
อยู่ด้านขวามือของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ฟังทั้งดีเนาะ
สิมีทีมงานขายอยู่นั่นเด้อค่ะเด้อเป็นเสื้อแบบล็อตใหม่
โอ้ พูดแล้ว
เป็นเสื้อปิดฤดูกาลใส่ไปวันที่
เบอร์
28 เนี่ยค่ะ
ตา
สำหรับพ่อแม่ FC ที่อยากไปรวมปิดวงเด้อค่ะเด้อ
ปิดวงวันที่28
แม่นค่ะ
นะมื้อนี้มีเสือปิดวงมาให้พร้อม
แม่นค่ะ
โอ้สุดยอดเลยคืนนี้เป็นคืนแรกที่วางจำหน่ายให้กับ
สวัสดีครับ
FC
สวัสดีคร
คนขายักับงามเด้อค่ะ
บ
แมน
ได้หกใบพูดแล้ว สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวพาไปย่างไปหาอุ๋งอิ๋งครับ
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่หวัง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำแก่บุตรหมอ สามยังย้ำเสียงใจ ที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมีพอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัำจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล พาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจบ่ยืนงง พ่อหัวหน้าวงกับเขาองค์หมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำ ขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี FC นำเขา
โอ้
หอบเอาความฝัน จบอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาลว่าผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ถึงดีใจ บ่ยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาองค์หมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำ ขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางชามบ่คือหยัง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี FC นำเขา กราบลงต่ำลงกราบให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หา บอสโสดบ่อนุญาตให้จีบค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสือเด้อครับพี่น้องเสือเด้อเดี๋ยวให้ลูกสาวร้องเพลงแป๊บนึง ถ่ายจะเข้า กันทาย ครับ
ฝากพี่น้องครับ มื้ออื่นเช้านี่ครับ 8 โมงเช้านะครับ
จะต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ขาดฟังคนศาสนาบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากชมพู่สายให้เจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภายหักอายสปิดกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่ดอกบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแล้ว บ่โสดกับเบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบอย่าให้ไอ้น้ำมาอีก แย่งผัวผู้ใด ที่การฟังคนศาสนาบ่ยังต้องเสียใจบทเรียนจากชมพู่สายที่เจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจ้า
ฝากพี่น้องครับ ปิดฤดูกาล 28 มิถุนายนนี้นะครับ ฝากพี่น้องครับกลุ่มปิด 149 บาท บัตรที่เดิมเงื่อนไขเดิม ทักมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ดนตรีน้ำด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณมาก